สวัสดีค่ะหนุ่มๆคนไหนบ้างคะที่เป็นสายเย็ดสายหื่นแต่ติดปัญหาที่ว่าควยเล็กนะคะควยไม่แข็งแตกเร็วต่างหากปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่าเหมือนฝันมีตัวช่วยค่ะนี่เลยค่ะตัวนี้เลยนะคะ Balance O Plus ค่ะเป็นน้ำมันนวดเฉพาะจุดสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเลยถ้าคุณพี่ได้ใช้แล้วเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าควยพี่เนี่ยจะใหญ่ยาวเย็ดนานเย็ดฟินอย่างแน่นอนค่ะซึ่งตัวนี้นะเขามีสารสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะคือปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วก็มีเลขจดแจ้งถูกต้องชัดเจนนะคะตรงนี้นะคะซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะใช้งานง่ายมากๆเลยถ้าคุณพี่เนี่ยเน้นเรื่องขนาดนะอยากให้ควยใหญ่คุณพี่ก็นวดค่ะเป็นประจำทุกวันครั้งละ 10-15 นาทีแต่ถ้าคุณพี่เนี่ยเน้นเรื่องความอึดความทนอยากให้แตกช้านะคะคุณพี่ก็นวดค่ะก่อนเย็ดเนี่ย10 นาทีเท่านั้นเองนะคะตัวนี้นะคะเขาการันตีให้เลยค่ะว่าถ้าไม่เห็นผลนะคะคืนเงินถึง2เท่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะจากปกติราคา990 บาทฟังดีๆนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะลดทันทีค่ะ300 บาทเหลือ690 บาทโอ้โหคุ้มมากๆนะคะยังไม่พอนะคะคุณพี่ขาฟังดีๆนะคะซื้อ2ชิ้นฟรีอีก1ชิ้นคือแบบมันดีมากคุ้มมากๆเลยยังไงก็รีบสั่งซื้อกันนะคะโปรโมชั่นนี้เนี่ยวันนี้วันเดียวเท่านั้นตัวนี้เลยนะคะ Balance O Plus ค่ะ